จริง ๆ แล้วรายการของเราเนี่ยเราจะเป็นการล้วงความลับ
ครับ
เออ
ซึ่งคนที่จะมาล้วงความลับเนี่ย เราจะล้วงความลับของตูมตามไม่ได้เพราะเรานานๆเจอกันที
ใช่
เราต้องให้เพื่อนสนิทเขามาล้วงความลับสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
วันนี้เขาจะมาแบบล้วงความลับของตูมตามเรื่องอะไรคุณผู้ชมไปชมเลยค่ะ
สวัสดีครับเต๋าภูสินทร์นะครับถ้าถามว่าสนิทกับพี่ตูมตามมากี่ปีเลยครับเอ่อเอาจริงๆก็เคยมีโอกาสเอ่อแสดงละครกับพี่ตูมตามนะครับ
อืม
ถ้าจะบอกว่านิสัยพี่ตูมตามเป็นยังไงใช่ไหมครับ คือจริงๆถ้าคนภายนอกมองนะพี่ตูมเป็นคนที่แบบเป็นสุภาพบุรุษมาก เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก แล้วก็ friendly สุดๆนะครับ ซึ่งความจริงพี่ตูมก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นแล้วก็ friendly มากๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ คนทั่วไปอาจจะยังไม่ ไม่เห็นว่าพี่ตูม มีนิสัยแบบนี้เพราะพี่ตูมเป็นคนแบบว่าเป็นคนขี้เล่นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนขี้เล่นชอบแกล้งแบบอารมณ์แบบอยู่ดีๆก็แบบมาเปิดกางเกงเปิดกางเกงถอดกางเกงผมอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆอย่างเช่นน้องเน็กที่เป็นเป็นน้องอีกคน
เออเขาเล่นกันน่ารักดี
เด็กผู้ชายอะเนาะเด็กผู้ชาย
หนึ่งที่เป็นนักร้องนะครับ ก็คือว่า ชอบเล่นอะไรแบบว่าที่เลนที่เลนอ่ะแต่ว่าก็เป็นนิสัยที่น่ารักครับถ้าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นพวกเดียวกันก็จะรู้ว่าเออก็แบบจริงใจอ่ะถึงเล่นแบบนี้กันได้หยอกเล่นได้เด้อ
นะ
เราอยากจะไปอยู่บรรยากาศของการเล่นกันแบบนี้บ้างจัง
แบบ
อ๋อ
เลย
จ้าเอสวัสดีสบายดีไหมจ๊ะ
ใช่ อ๋อแต่น้องเปิดออกมาอาจตกใจเหมือนกันนะใช่ถ้าพวกเราไปว่าเออแต่ละเออสามแม่อะไรอย่างงี้อืมอืม
<laughs> ว่า โอ้
ค่ะ
เด็กผู้ชายอะเนาะ
จริงๆจริงๆแบบกรณีแบบว่าชอบไปแกล้งเปิดกางเกงแกล้งแบบถอดกางเกงคนอื่นอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับในบางครั้ง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็บางทีแบบไปแกล้งน้องอย่างเต๋าเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเอ้ยนิดเดียวอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
ดึงฟึบ ผมหน่อยเลยนะฮะ
มาจาเล่ มาจาเล่
หรอมาจาเล่
อืม
แบบ
เลยเหรอ
กระทบจิตใจตัวเอง
มาจาเล่
หรอ
อืม
เห็นปุ๊บ
โอ้โห
คือ flashback กันมาเลยฮะแบบ
อ่าอ่า
เออ
ไม่น่าไม่น่าตอกย้ำความรู้สึกตัวเองเลยอ่ะ
เลยเลือกที่จะไม่เล่นแล้วตอนนี้อ่า
ใช่ก็เลยก็
เออ
อ่าเลิกเล่นไป
เลยเลิกเลิกเล่นอะไรแบบนั้นแล้ว
แต่พอไปดึงแจ็คแฟนฉันแล้วรู้สึกไงบ้าง
อืม อืม
โอ้โหชีวิตร่าเริงฮะ ชีวิตสดใส
หลบใน
คือคือ
หลบใน
ราบเรียบอ่ะ
อืม
เป็นเคยเห็นข้าวโพดอ่อนไหมฝักเล็กๆอย่างนั้นเลย
อ๋อเหรอเป็นแค่นั้นเองเหรอโถเอ็นดู
อ๋อโถ
เอ็นดูแจ็ค
อืม
แล้วที่ที่สำคัญแบบอับชื้นด้วย
แจ็ค
โอ๊ย
ว้าย
น่ากลัวมาก
นะคุณแจ็คเขา
อ่ะแต่อีกหนึ่งมุมของตูมตามเนี่ยเพื่อนเขาก็บอกแล้วเต๋าบอกว่าเป็นคนแบบสุภาพบุรุษอบอุ่น
อืม
อือหือก็
เห็นด้วยไหมอันนี้
ผมเห็นด้วยสิครับมันเป็นเรื่องดี
อ่า
เป็นเรื่องดีเรื่องเดียว
ๆไม่จริงๆ
ดี
เลย
อ่ะ
เรื่องเดียว
<laughs> จริงๆเวลาทำงานในกองเนี่ยนะครับเราหลังๆเนี่ยเหมือนเราโตขึ้นครับเราเป็นเริ่มเป็นรุ่นพี่ของคน
อืม
ค่ะ
ของคนอื่นแหละเราก็คือผมเคยผ่านช่วงการทำงานในกองที่มันเหนื่อยแล้วแล้วเราบางทีเราเป็นเด็กใหม่เนี่ยเราจะโดนพุชค่อนข้างเยอะจากผู้
อืม
อืมใช
กำกับจาก
่
คนทำงานทุกด้วยกันอะไรเงี้ยเราเข้าใจน้องๆที่เป็นเด็กใหม่ที่เข้ามาทำงานอะไรเงี้ยครับผมก็เลยจะต้องทำตัว
ค่ะ
friendly มากๆกับน้องๆเพื่อที่จะละลายพฤติกรรมให้น้องทำงานมีความสุข
อืม จะได้ไม่เครียดอะเนาะในกองอะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่ครับ
เงี้ยเนาะเพราะโดนกดดัน
ผมก็ นี่เจอกันวันแรกผมเดินไปเด้าด่างเลยจึ้งอย่าง
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ใจเย็น
อย่างนี้
เฮ้ย
ใจเย็น
ไปเหยียบ
เลย เพราะว่า
เฮ้ยอยากเจอกันวันแรกบ้างเว
ผู้ชายน้องผู้ชายเล่นเล่นกับผู้ชาย
้ย อ๋ออ๋อน้องผู้ชายน้องผู้ชาย
เล่นกับผู้หญิงไม่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือคือเราเราอยากให้
นึกภาพ
มันเป็นการละลายพฤติกรรมครับมัน
อืม
ค่ะ
คือพอน้องรู้สึกว่าสนิทกับเราสนิทกับทุกคนในกองแล้วแบบคุยเรื่องทะลึ่งตึงตังกันได้อะไรเงี้ยมันทำให้บรรยากาศในการทำงานมันสนุกมาก
จ้ะ อืม
ผู้หญิงอยากเล่า Top Secret เมาเรื่องลับ